สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวจุฬาติวเตอร์ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคลิปรีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเตรียมตัวสอบวิชา NIDA TEAP ค่ะ ซึ่งเป็นข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษของทางสถาบัน nida นะคะสำหรับคนที่ต้องการจะเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะคะ ก็จะต้องมีการวัดผลความรู้ความสามารถภาษาอังกฤษ ซึ่งก็จะต้องสอบตัว NIDA TEAP นะคะ ทีนี้มาเท้าความนิดนึงว่า NIDA TEAP คืออะไรคะ NIDA TEAP เนี่ยก็จะเป็นการสอบภาษาอังกฤษที่มีด้วยกันประมาณ 50 ข้อนะคะ แล้วก็จะเป็นการวัดความรู้ความสามารถในเรื่องของ passage ล้วนๆเลยค่ะ ก็คือจะวัดในทั้งเรื่องของ cloze passage แล้วก็ตัว passage reading ที่อ่านแล้วตอบคำถามนะคะ แบ่งประมาณ cloze passage เนี่ยก็จะประมาณ 2 passage ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง passage แบบมีความยาว แล้วก็อ่านแล้วตอบคำถาม เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปแรกนี้นะคะ เราจะมาฝึกทำ cloze passage กันค่ะสำหรับการเตรียมตัวสอบ NIDA TEAP ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะ จะเป็นแบบฝึกหัดสั้นๆนะคะ ให้ลองทำกัน ทีนี้เราจะเห็นว่าเขาเว้นไว้ให้เติมทั้งหมดเนี่ย5จุดนะคะ ก็คือ 5 ข้อ แล้ว choice ตัวเลือกก็จะมีด้วยกันนี่นะคะ ตรงนี้ วิธีการทำ cloze passage นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้คล่องมากนะคะ อยากจะแนะนำให้อ่านแบบ scanning ภาพรวมเรื่องทั้งหมดก่อนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่คิดว่าคล่องแล้ว แล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นใจเนี่ย อาจจะอ่านไปแล้วก็เลือกคำตอบไปเลยก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา แต่ไม่ได้มีอะไรการันตีนะคะ ว่าทำแบบไหนเนี่ยจะเร็วกว่ากัน หรือจะถูกมากกว่ากันทั้งนี้อยู่ที่ความคล่องและก็ความมั่นใจในการทำข้อสอบของแต่ละคน ดังนั้นจึงต้องมีการฝึกฝนค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดู passage ที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับ passage ที่ 1 นะคะ เรามาเริ่มอ่านพร้อมกันนะคะ Can we see นะคะ นี่นะคะก็คำเชื่อมหรืออะไรตรงนี้นะคะ The earth is a globe. Yes, we can. When we watch a ship that sails out to the sea อ่ะก็คือมองเห็นไหมว่าโลกมันกลม ถ้าเรามองเห็นเรือที่มันลอยลงไปที่ทะเลนะคะ ถ้าเกิดมองไปใกล้ๆ if we watch closely we see that the ships begin ใช่ไหมคะ นึกถึงภาพรูปโลกวงกลมนะคะ แล้วก็ทะเลที่เป็นจุดตัดกับท้องฟ้านะคะ ถ้ามองไปเรื่อยจะเห็นว่าเรือเนี่ยมันค่อยๆจะทำไมคะ เหมือนกับว่าหายไปในตัวปลายภาพใช่ไหมคะ The bottom of the ship disappear first ก็จะเห็นว่า ก้นของเรือเนี่ยมันจมลงไปก่อน and then the ship seem to sink lower and lower แล้วเรือก็ค่อยๆ จมต่ำลงต่ำลงนะคะ ต้องการอะไรในข้อ 3 We can only see the top of the ship เราจะเห็นแค่ส่วนบนของเรือ and then we see nothing at all แล้วเราก็ไม่เห็นอะไรเลย What is hiding the ship from us? อะไรที่มันซ่อนเรือที่ไม่ให้เราเห็น ทั้งที่เรือไม่ได้หายไปแต่มันหายไปจากที่เราเห็นถูกไหมคะ It is the earth นั่นคือโลกนั่นเอง เพราะว่าโลกมันเป็นวงกลมค่ะ Stick a pin most of the way into an orange สมมติว่าเราปักหมุดไว้ที่ขอบสุดของผลส้มนะคะ ผลส้มมันเป็นผลที่ผลไม้ทรงกลม เราปักหมุดไว้ที่ปลายสุดของผลส้ม and แล้วก็ทำไมคะ Turn the orange away from you แล้วก็ค่อยผลักส้มเนี่ยไปไกลๆคุณ คุณก็จะเห็นนะคะ you will see the pin disappear ก็จะเห็นว่าหมุดเนี่ยมันค่อยๆหายไปเมื่อเราผลักส้มออกไปใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เอามาเปรียบเทียบกับเรือค่ะ เห็นไหมคะ มีคอมมาแล้วก็เปรียบเทียบว่า a ship does on the earth มันก็เหมือนกับที่โลกเนี่ยทำกับเรือ เรืออยู่บนโลกนั่นเอง นี่เราไปดูchoice ข้อแรกว่าเราจะเติมอะไรได้ค่ะ Can we see จุดๆ the earth is a globe? Choice มีให้ว่า if, where, that แล้วก็ whether อ่ะ เราเลือกอะไรดีคะ Can we see if the earth is a globe หรือ can we see that the earth is a globe หรือ can we see whether the earth is a globe? Whether นะคะ ต้องมีอะไรคะ or if ก็คือคำถามถูกไหมคะ คำถามหรือไม่ถูกไหมคะ Where ก็คือที่แทนสถานที่ That ก็คือคำเชื่อม เหมือนเป็น pronoun เชื่อมประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าให้เลือกเราจะเลือกข้อ C ค่ะ Can we see that เห็นไหมคะ C that the earth is a globe เพราะว่าข้างหลังเป็นประโยคค่ะ และข้างหน้าก็เป็นประโยคเหมือนกันมี subject บวก verb ข้างหลังก็ subject บวก verb ก็เลยใช้ that เป็นตัวเชื่อมประโยค โอเคไหม Yes, we can. When we watch a ship that sail out to the sea, if we watch closely, we see that the ship begins to begin ตามด้วยอะไรเอ่ย begin ถ้านึกได้ เป็น verb ที่ตามด้วย infinitive ถูกไหมคะ ก็คือเรือมันค่อยๆจะทำไมคะ choice ทุกข้อเนี่ยเป็นคำว่า disappear คือหายไป แต่ว่าวัดไวยากรณ์ค่ะ ตรงจุดนี้วัดไวยากรณ์ว่าจะเลือกข้อไหน begins ตามด้วย infinitive เมื่อกี้แอบเฉลยไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็น to disappear ค่ะ ในข้อ D dog นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอวงเฉลยก่อนนะ อันแรกคือ C อันที่สองคือ to disappear ค่ะ The ships begin to disappear อ่ะ ต่อมาค่ะ The bottom of the ship disappear first เห็นไหมคะ ก้นเนี่ยมันจมไปก่อน and then the ship seem to sink lower and lower เราก็จะเห็นว่ามันเป็น present simple คือเล่า fact ข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น simple มาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ แล้วก็ seem to sink lower and lower comma ต่อด้วยอะไรคะ We can only see the top of the ship พอก้นค่อยๆจมแล้วสุดท้ายก็จะเห็นแค่ส่วนหัว ก็ต้องการคำเชื่อม ทีนี้คำเชื่อมในข้อ 3 มีอะไรบ้าง มี until since after unless until จนกระทั่ง since ตั้งแต่ after หลังจาก unless หรือให้เลือกถูกไหมคะ unless เว้นไว้เสียแต่ว่า ข้อนี้เราก็จะเลือกจนกระทั่งค่ะ เป็นคำเชื่อมที่ perfect ที่สุดสำหรับการตอบข้อนี้ก็คือ จนกระทั่งเราเห็นแค่ส่วนบนของเรือ And then we see nothing at all จากนั้นพอเห็นแค่ส่วนบนเราก็จะไม่เห็นอะไรเลย What is hiding the ship from us? อะไรที่มันซ่อนเรือไปจากเรา It is the earth มันคือโลกนั่นเอง Stick a pin most of the way into an orange and ทำไมคะ เมื่อกี้อธิบายไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ทำไม turn the orange away from you ก็คือวัด adverb ที่ความหมายทั้งนั้นเลยค่ะ reluctantly ค่ะ อย่างไม่เต็มใจ accidentally โดยไม่ได้ตั้งใจ slowly ช้าๆ carefully อย่างระมัดระวัง ก็ต้องบอกว่าค่อยๆ ช้าๆผลัก orange away from you เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ slowly ค่ะ Slowly turn orange away from you, you will see the pin disappear ค่ะ แล้วก็คือเหมือนกับอะไรคะ เหมือนกับที่เรือเนี่ยปรากฏตัวบนโลก คือเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะ การเปรียบเทียบเหมือนกัน ใช้อะไรคะ อันนี้ก็คือใช้การเปรียบเทียบที่เหมือนกัน อะไรเป็น เขาบอกอะไรเป็นอะไรคะ อะไรเป็น adjective พิเศษนะคะ อยู่ท้ายประโยค ตามหลัง verb to be เพราะฉะนั้นเราไม่เลือก by the way ใช้เวลาเปลี่ยนเรื่อง the same ต้องบวก as เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบ just as นะคะ เทียบเท่ากันค่ะ ข้อ 5 เลยตอบ just as อ่ะจบไปแล้ว passage ที่ 1 ค่ะ เรามาต่อกันที่ passage ที่ 2 นะคะ passage ที่ 2 อ่ะ สั้นๆ passage ที่ 2 เป็นเรื่องของ postal service ค่ะ The postal service is the government agency handles the mail เราลองทำแบบทำไปแล้วก็ดู choice ไปดีบ้างดีกว่าว่าเราจะตอบได้ไหม The Postal Service is the government agency ที่ทำไมคะ handle the mail ตรงนี้เป็น verb แปลว่าตรงนี้ต้องมีอะไรคะ มีคำเชื่อมมาเชื่อมระหว่างประโยคข้างหน้าใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นประโยคใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี verb ด้วย เพราะฉะนั้นต้องมีคำเชื่อมค่ะ มาโผล่ตรงนี้ ซึ่งเราไปดู choice ข้อที่1คำเชื่อมที่จะเชื่อมประโยค ดูสวยที่สุดก็คืออะไรเอ่ย ข้อนี้แน่นอนค่ะ that ก็เลยเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะว่าตอบ that That handles the mail. It is its job is ทำไมคะ หน้าที่ของเขาคือทำไมคะ letter ทำไม letter ก่อน letter แล้วก็ package to people and business all over the world มันต้องบอกวัตถุประสงค์แล้วว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยคือทำไมจดหมาย package ไปให้คนและธุรกิจทั่วโลก Choice มีอะไรคะ deliver หมดเลยเห็นไหมคะ แต่ deliver แบบไหนถึงจะถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ to deliver ค่ะ บอกวัตถุประสงค์คำตอบคือข้อ D dog to deliver ก็คืออธิบาย is to เห็นไหมคะ บอกวัตถุประสงค์ เพราะว่าไปรษณีย์ส่งเอง Its job is to deliver letter and package to people and businesses all over the world. Its goal เป้าหมายของเขา is to see that your mail gets to its destination อ่ะ จดหมายของคุณจะต้องไปสู่ปลายทาง possible อ่ะ อะไรดี possible คะ less quickly อ่ะ เร็วน้อยกว่า too quickly เร็วเกินไป as quickly as เร็วเท่าที่จะเร็วได้ the most quickly as ก็คือเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อ่ะ ถ้าให้ตอบก็คือต้องเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้า as quickly as มันคือเปรียบเทียบข้างหน้าข้างหลังใช่ไหมคะ อันนี้มันไม่ได้เทียบข้างหน้าข้างหลัง แต่ว่ามันต้องการจะบอกว่าส่งไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือ the most quickly as possible ค่ะ the most quickly possible นั่นเองคำตอบคือข้อนี้ค่ะ the most quickly ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 4 บอกว่าอะไรคะ People ทำไมคะ the postal service to deliver important letter and even valuable ทำไม people ทำไมขาดอะไรเอ่ย ขาด verb เขาบอกคนเนี่ยทำไมคะ check out ตรวจสอบ come in มาที่ figure out หาทางออกหรือว่า rely on พึ่งพาคำตอบก็คือ verb วัดความหมายก็คือพึ่งพาค่ะ เขาพึ่งพาไอ้เจ้าเมลตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะส่งจดหมายสำคัญแล้วก็ของมีค่า จุดจุดจุดต่อมาอีก time and to the right person มีคอมมาใช่ไหมคะ แล้วก็ time to the right person ต้องการคำอะไรดี to at on over สำนวนที่บอกว่าตรงเวลาแล้วก็ถูกคนใช่ไหมความหมายก็จะดีที่สุด เพราะตรงเวลาก็คือ on time นั่นเองค่ะ ตอบข้อ C ค่ะตรงนี้ on time and to the right person passage ที่ 2 จบไปค่ะ ไปดู passage สุดท้ายนะคะ passage สุดท้ายนี่จะค่อนข้างยาวหน่อยแต่เราจะทำเวลาค่ะ เราจะเฉลยแบบทำเวลานะคะ ข้อ 1 ค่ะ It's nearly spring and it's time to grow plants. มันใกล้ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องปลูกพืช Of course, not all plants are ทำไมคะ ไม่ใช่ทุกพืชพันธุ์ที่สามารถทำไมได้ในซีซั่น are ต้องการ verb ไปตอบ actually today currently actively เป็น adverb ขยาย Not all plants are ทำไมเอ่ย 1ข้อนี้ตอบไปดีคะ Currently in season ตอบข้อนี้ค่ะ ไม่ใช่ทุกพืชจะ currently in this season ได้นะคะcurrently จะอยู่ในสถานะฤดูนี้ได้ This make it very ทำไมคะ to pick the best plant to grow มันก็จะเป็นการที่ทำไมคะ ยากหรือง่ายในการที่จะเลือกพืชที่จะปลูกคำตอบก็คือยากนั่นเองค่ะ ยากนะคะ ไม่ใช่เป็นการง่ายเลยที่จะเลือกพืชที่อยู่ได้ใน season นี้ มันก็เลยเป็นการยากที่จะเลือกพืชที่จะปลูก นี้เราลองข้ามเราไม่ได้อ่านทุกตัวนะคะ It's true that some plants are picky but most are super ทำไมคะ and only require water พืชบางชนิดเนี่ยมันก็ picky แล้วบางส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ super ทำไมคะ แล้ว only require water ให้มันไปด้วยกันกับคำว่า and only require water มันควรจะทำไมคะ flexible หรือว่า picky หรือว่า divine หรือว่า cranky อันนี้ก็คือให้มันบอกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็แค่ต้องการน้ำแค่นั้นเองไม่ต้องการการดูแลมากก็คือ flexible ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือข้อ 3 ตอบ flexible ค่ะ super flexible นั่นเอง เราก็ต้องการแค่น้ำในการดูแลนะคะ ต่อมาค่ะ This spring is the ทำไมคะ time to start your own garden ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันเป็นอะไร time มันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะที่สุด worst best perfect better the perfect time ดีที่สุดค่ะ เราไม่ได้บอกว่าเป็นเวลาที่ best ที่สุด แต่มันเป็นเวลาที่ perfect ที่สุดแล้วในการที่จะเริ่มปลูกพืชของตัวเองนะคะอ่ะลองมาอยู่ประโยคนี้เลยค่ะ Spinach is very easy to grow because it ทำไมคะ water well and can stand different level of heat. Spinach มันทำไมคะ มัน lost สูญเสีย get rid of กำจัด remove เอาออกจาก shake สั่นอ่ะทำไม because it's มันกำจัดน้ำได้ดี แล้วก็ stand different level of heat เพราะว่ามันก็จะไม่จมน้ำไง ก็คือจะไม่ได้อุ้มน้ำไว้ขนาดนั้น It's remove water well นั่นเองค่ะ ใช้คำว่า remove ข้อ C cat อ่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะสำหรับ cloze passage 3 passage สำหรับการฝึกทำข้อสอบ NIDA TEAP ค่ะ ยังไงลอง remove เฉลยทั้งหมดแล้วลองทำใหม่กันเองดูอีกทีนะคะ ว่าเราฝึกทำได้ไหมค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปถัดไปค่ะ